พิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย วันครูธรรมกาย ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งของการสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ได้บังเกิดขึ้นในวันครูธรรมกายที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นก็คือพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย ต้นที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม เสาเข็มต้นสุดท้ายมีความหมายและมีความสำคัญต่อการบังเกิดขึ้นของมหาธรรมกายเจดีย์อย่างยิ่ง เหล่าพุทธศาสนิกชนจึงไม่ยอมพลาดโอกาส พากันชักชวนหมู่ญาติมาปิดทอง จนกลายเป็นเสาเข็มทองคำต้นแรกของโลก ก่อนที่เราจะอัญเชิญเสาเข็มต้นนี้ไปยังศูนย์กลางพิธี เส้นด้ายเส้นน้อยกำลังถูกมัดให้เป็นเกลียวให้เป็นเชือกเส้นเดียวกัน กว่าจะได้เป็นเชือกหนึ่งเส้น เราต้องร่วมแรงกันด้วยใจสมัครสมานสามัคคี ใจประสานใจ และหากนำเส้นด้ายเส้นเล็กๆที่ฟั่นเป็นเกลียวมาผูกต่อกัน จะมีความยาวมากกว่าเส้นรอบโลกเลยทีเดียว
พันเกลียวเชือกนี้ไว้เธอจะเป็นดังเหมือนสายใย
ที่มาร้อยชีวิตร่วมกัน
ประคองเชือกนี้ไว้เธออย่าปล่อยให้ต้องแยกกัน
จงร่วมแรงร่วมใจ
พันเกลียวเชือกนี้ไว้เธอจะเป็นดังเหมือนสายใย
ที่สู่ฝันด้วยเชือกของเรา
ประคองเชือกนี้ไว้เธออย่าปล่อยให้ต้องแยกกัน ช่วยดึงเสาสีทองแห่งธรรม
จากนั้นภาพมหาชนชุดขาวจำนวนหลายหมื่นคน ได้รวมพลังกันอีกครั้ง ด้วยการอัญเชิญเสาเข็มต้นสุดท้ายที่จะไปตอกณแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ รองรับมหาธรรมกายเจดีย์ ด้วยเชือกที่พวกเราได้ช่วยกันถักทอขึ้นมาด้วยมือของเราเอง
ถักทอเกลียวบุญใหญ่เชือกมงคล ด้วยดวงใจและสองมือเราทุกคน ช่วยกันดล ให้มันพลันเป็นจริง
ร่วมใจ ทอฝันสานใจเป็นเกลียว เป็นใจเดียวก่อเกลียวเชือกสำคัญ ร่วมอัญเชิญด้วยสองมือและใจมัน บุญอัศจรรย์เป็นประวัติแห่งชีวิต มิ่งมหาธรรมกายเจดีย์ รอวันนี้วันที่แส
เมื่อเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา กลั่นใจให้ใส เพื่อที่จะรองรับบุญใหญ่ในครั้งนี้
สถิต ไว้เป็นสมบัติของท่านธรรม
มิ่งมหา ธรรมกายเจดีย์ รอวันนี้วันที่แสนไกลไกล อัญเชิญเสา
จากนั้นท่านประธานบุญพิธี คือกัลยาณมิตรอนันต์ อัศวโภคิน และคุณสุขุมาวตีและคณะ รับแผ่นทองจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพื่อนำไปปิดยังเสาเข็มต้นสุดท้าย และทำการโยกคันปั้นจั่นเพื่อตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย
เสาเข็มต้นสุดท้ายกึกก้องไปในจักรวาล กัมปนาทโลกธาตุสถานทุกวิมานทั้งนิพพานอนุโมทนา เสาเข็มต้นสุดท้ายนิมิตหมายธรรมกายเจดีย์
เสียงปั้นจั่น
หากไม่มีเสาต้น
ดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง
นี้
พร้อมกับเสียงค้อนมงคลตอกเสาเข็มจำลองของเหล่าสาธุชนทั้งหลาย
ธรรมกายเจดีย์ จะมีไม่ได้เลย
ดังจะประกาศให้มนุษย์และเทวาทุกชั้นฟ้าได้รับรู้ว่า
ปิดทองเหลืองอรา
พระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย
มดูงดงาม
ได้ยังรากมั่นคงลงบนผืนดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้ว
สมเป็นเสาหลักชัย
พร้อมที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวโลกนับล้านมารวมกัน
ปักลงตรงกลางใจ ปักลงไป
เพื่อปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ให้ถึงที่สุด แห่งธรรม เสาเข็มต้นสุดท้าย
สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น
กึกก้องไปในจักรวา
พบหวั่นไหว เมื่อจอมไทยประกาศก้อง
ล
ทุกแห่งหน
กัมปนาทโลกธาตุสถา
ตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายในแดนดล
น ทุกวิมาน
ล่างเล่กล มารล่อลวงดวงชีวา
ทั้งนิพพานอนุโมทนา
คือเจดีย์เป็นฐานธรรมย่ำยีทุกข์ มอบความสุข
เสาเข็มต้นสุดท้าย
ทุกชีวันใฝ่ฝันหา
นิมิตหมายธรรมกายเจ
กระเทาะเปลือกห่อหุ้ม อวิชชา มวลเทวาทั้งอินพรหมก้มกราบกราน
โปรดจำไว้ ยี่สิบหกกันยายน พวกเราทุกคน ทั้งปวงเทวา อัญเชิญเสาเข็มต้นสุดท้ายสถาปนา มหาธรรมกายเจดีย์